ก็สวัสดีนะครับ ก็พบกับผมนะครับ ช่องมิสเตอร์แพรนะครับ อันนี้ก็จะมาแบบรีวิวตอนดึกหน่อยครับ พอดีว่าเราจะมารีวิวสปอตไลท์นะครับ ที่ติดกับรถ X-Max นะครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำนะพอดีว่าผมอ่ะไปใส่ไฟสปอตไลท์มาครับ แต่เป็นไฟสปอตไลท์ที่ซ่อนอยู่ในไฟไฟเลี้ยวนะครับ จะเอาซ่อนไว้ในไฟเลี้ยว เพราะว่าปกติถ้าเป็นบางคันบางรุ่นเขาจะเอาไว้แบบว่าตาม อ่า ตรงบางโคลนบ้างอะไรบ้างครับ อันนี้ผมไปใส่ที่ร้านเพชรมีพิรุธนะครับ หรือพี่เพชรนั่นเอง ก็คือเอาซ่อนไว้ในไฟไฟเลี้ยวเลยโคมไฟเลี้ยวเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา อ่าเนี่ยจะมาซ่อนอ่าเขาจะเอาซ่อนไว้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 ในในนี้เลยนะ เป็นอ่าสปอตไลท์เป็นสามสิบวัตต์นะครับผมสามสิบวัตต์เนี่ยทางร้านเขาอ่าน่าจะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสองพันแปดร้อยถ้าเป็นสี่สิบวัตต์ก็จะอยู่สามพันห้าร้อยนะครับ อย่างสามสิบวัตต์เนี่ยรับประกันหนึ่งปีนะครับสองพันแปดร้อยบาท ส่วนสี่สิบวัตต์ รับประกันอยู่หกเดือนราคาสามพันห้าร้อยนะครับสี่สิบวัตต์ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ อันดับแรกเลยก็ เดี๋ยวต้องติดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูความสว่างนะครับว่าทางนี้ตากล้องมาทางนี้เลย อ่า อันนี้คือไฟ standard เดิมๆเลยครับ คือจากรถ จะเป็นไฟเดิมๆจากรถเลยครับ อันนี้เราจะดูไฟสูงก่อนนะครับพอเราเปิดไฟสูงแล้วสปอตไลท์มันจะติดนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปข้างหน้าดูอ่าจะดูดูดูจากมุมรถก่อนอ่า ไฟจะสว่างเห็นได้ชัดนะครับบูเดินนู่นเลย อ่า อันนี้คือไฟจากสปอตไลท์นะครับ อันนี้คือเปิดนะครับ เปิดสูง แล้วจะมีอีก step หนึ่งที่เขา อันนี้เป็นไฟเป็นสีขาวนะครับ เป็นแสงสีขาวแบบว่าปกติเลยคือจะสาดลงพื้นเลยครับ จะไม่แยงตานะครับ อันนี้เวลาเรากดไฟสูงก็จะเป็นไฟสีเหลืองขึ้นมาช่วยนะครับ แล้วมีแบบ stop เวลาแบบว่าเตือนหรือว่าขอทางนะครับ หรือว่าจะแจ้งเตือนได้ เป็นสองแบบนะครับ หรือว่าจะเป็นเหลืองอย่างเดียว เวลาฝนตก ก็ใช้งานได้ดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้ตอนแบบว่าขับ ก็เดี๋ยวมาลองดูไฟนะครับ อ่า เป็นไฟสีขาวครับ อันนี้ตั้งที่ร้านตั้งให้ผมแบบอยู่ในระดับหัวเข่านะครับ ที่เราตั้งปกติคือว่าจะไม่ให้แสงเนี่ย แยงตาคนที่เขาขับรถไปมานะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูแสงสีขาวครับ อันนี้ติดเครื่องก่อน ให้เป็นไฟ standard ก่อน อันนี้ก็จะเป็นไฟจากรถธรรมดานะครับ เป็นไฟเดิมๆจากรถเลย แล้วเดี๋ยวให้เปิดสปอตไลท์ครับ อ่าลองเปิดสปอตไลท์สีขาว อ่าสปอตไลท์จะประมาณนี้นะครับ ถ้าอยู่ระยะนี้คือมันก็ไม่แยงตาครับก็แบบโอเคนะครับ ยังสบายดีเลย มองแบบโอเค จะเห็นได้ชัดว่าสว่างขึ้นเลยนะครับ แล้วทางมืดๆนี่คือแบบไฟสว่างนะครับขับรถตอนคืนนี่สบายเลย คือแบบโอเคเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูแสงเป็นสีเหลืองกับขาวหรือว่าสีเหลืองล้วนนะครับ ก็เดี๋ยวดูเป็นลองเป็นสีเหลืองมั่งนะครับเป็นสีเหลืองพลาในขณะที่เราขับ แต่อ่าฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสองทางครับว่าจะจะสว่างขนาดไหนหรือว่าจะแสบตาขนาดไหนนะครับลองเปลี่ยนเป็นเหลืองดู อ่าเป็นสีเหลืองก็จะประมาณนี้นะครับอ่าลองขับไปเลย ก็จะแบบแยงตาหน่อยนะครับแต่ว่าใช้ในกรณีที่แบบว่าฝนตก หรือว่ามืดจริงๆนะครับเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบ สว่างมากนะครับ คือแบบว่าผมมองว่ามันโอเคเลยนะครับใช้แบบว่า เดินทางต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยแบบว่า มารีวิวให้เพื่อนๆนะครับที่ขับ Xmax หรือว่าขับ Forza หรือว่าขับรุ่นไหนนะครับ ร้านพี่เพชรเนี่ย เขาแบบว่า เขารับปิดเครื่องได้เลยเขาแบบว่ารับนะครับแบบรับทำรับ เอ่อเจาะ ติดตั้งนะครับสปอตไลท์แสงสีขาวเนี่ย เขาลองลองทักไปแบบว่าสอบถามหรือว่าให้เขาไอ้นี่ได้แบบว่า ใช้งบประมาณเท่าไหร่หรือว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับในข้อดีของมันนะครับ ในตัวที่ว่าติด เขาเรียกว่าติดอ่าสปอตไลท์เนี่ยคือข้อดีของมันคือว่า คือเราอ่ะจะเอาแสงเนี่ยไอสปอตไลท์เนี่ย เขาเรียกว่ามาเอ่อ มาไว้ในนี้มาไว้ในไฟหรี่เขาเรียกว่าโคมไฟหรี่ มันก็มีสีเหลือง แล้วเป็นสีขาวแบบนี้นะครับให้เห็นได้ชัดเลยว่าเออมัน มันแบบมันสะอาดตานะครับมันแบบซ่อนไว้ข้างในแบบดีเลยนะครับ มันไม่แบบมารุงรังและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับคือเขาไม่ตัดสายไฟเรานะครับแม้แต่เส้นเดียวคือว่าเขาจะมี สายไฟเดินเรียบร้อยเลยจะมีกล่องควบคุมอยู่ตรงแบต สองอ่า คือเขาเดินมาเนียนเลยอ่ะเขาปรับมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองกดไฟสูงให้ดูหน่อย เดี๋ยวดูกดไฟสูงต่ำนะครับมันจะเป็นแบบไหน ฮะมันจะออกเหลืองๆเห็นไหมครับ คือไฟแบบว่าสูงสูงต่ำ ก็ประมาณนี้นะครับเผื่อแบบว่ามีคนสนใจ คือแบบว่า ก็สรุปเลยนะเนี่ยอ่าการที่ติดสปอตไลท์ในเอ่อ โคมไฟเลี้ยวผมเรียกว่าโคมไฟเลี้ยวแล้วกันหรือว่าไฟเลี้ยวเนี่ย มันโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าการที่เราแบบว่าฉุกเฉินอาจจะใช้ไปต่างจังหวัดในตอนกลางคืนหรือว่า ขับรถกลับบ้านตอนดึกๆถ้าเราไปเจอเขาเรียกว่า ถนนที่แบบไฟน้อยหรือไม่ค่อยสว่างนะครับไปเจอหลุมเจอบ่ออย่างเงี้ยเราสามารถจะใช้แบบ ไฟเพื่อแบบว่าดูทางได้หรือว่าถ้าเราไม่ไปเปิดตรงสวิตช์ที่เขาให้มาเขามีสวิตช์ตรงนี้นะครับ คือมีอยู่สองจุดเป็นสวิตช์ไฟขาวกับไฟเหลือง ถ้าเราไม่กดสวิตช์ตรงนี้เรากดเป็นไฟไฟสูงเช็คเช็คทางเช็คหลุมบ่อแบบอย่างเงี้ยได้นะครับเนี่ยกดค้างได้หรือว่า stop แจ้งเตือนแบบว่าเพื่อนร่วมทางในกรณีที่แบบว่า รถจะเลี้ยวหรือแบบว่าเรามาเร็วคือเตือนกันได้คือมันใช้แบบประโยชน์ได้เยอะนะครับ ในมุมผมที่ว่าผมติดมาเนี่ย ผมไว้แบบเดินทางเผื่อ ผมไปเที่ยวต่างจังหวัดตอนคืน อะไรอย่างนี้ครับ ก็เผื่อเพื่อนๆถูกใจหรือว่าชอบก็ ทักเข้าไปติดต่อที่ร้านเพชรมีพิรุธได้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับผมแล้วก็เผื่อเผื่อบางคนชอบเหมือนผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ช่องมิสเตอร์แพรด้วยนะครับผม